สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พลเกษตรก้าวไกลนะครับตอนนี้ดึกดื่นมืดค่ำกันแล้วนะครับหกโมงกว่าใกล้ทุ่มนะครับนี่ครับผมจะให้มาดูต้นทุเรียนครับนี่คือต้นทุเรียนนะครับต้นนี้สร้างรายได้เป็นล้านเลยนะครับผมต้นนี้นะครับสร้างรายได้เป็นล้านนะครับผมจะพามาพบกับเจ้าของครับสองพ่อลูกครับผมสวัสดีครับน้องสวัสดีครับแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมซีวิวนะครับ เป็นคนดูแลที่สวนนิยมรุ่นที่สี่แล้วครับกับคุณพ่อฮะ
รุ่นที่สี่ สวนจิตนิยมเอาคุณพ่อคุณพ่อเชิญเลยครับ
ครับครับ
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดี
อันนี้คุณพ่อคือคือคุณ
เกรียงศักดิ์อุดมศิลป์ครับ
เกียงศักดิ์อุดมศิลป์นะครับเป็นรุ่นสามนะครับผมเป็นรุ่นสามคือ
เป็นรุ่นสามใช่ ใช่ เป็นเจนสามครับ
ตระกูล
จาก
จิตนิยม
รุ่นอากงนี่ก็เจนหนึ่งมา
จิตหนึ่งคือมาจับจองกี่ร้อยปีแล้วครับเนี่ย
มานั่งเอ่อโอ้โหร้อยกว่าปีแล้วครับ
ร้อยกว่าปีนะ
นั่งเรือสำเภามาจากซัวเถา
สัวเถา
ใช่
มาก่อร่างสร้างตัวที่นี่
มามาสร้างสวนที่นี่ตั้งแต่ยังไม่มีถนนเลยครับ
ตั้งแต่ยังไม่มีถนน
ใช่
แล้วสร้างสวนนี้กี่ไร่ครับเนี่ย
เอ่อห้าร้อยยี่สิบไร่ครับ
ห้าร้อยแค่ห้าร้อยยี่สิบไร่นะครับผมไม่มากไม่มายห้าร้อยห้าร้อยยี่สิบไร่เนี่ยอยู่ตำบลอะไรอำเภออะไรครับ
อยู่ตำบลหนองพงอำเภอศรีมหาโพธิ์ครับ อยู่จังหวัดปราจีนบุรีครับ
เนี่ยครับ น้องซีวิวน้องซีวิวชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ปิยพัฒน์อุดมศิลป์ครับ
ปิยวัฒน์อุดมพ่อลูกนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คุณพ่อเตี้ยกว่าคุณลูกแล้วครับ
เตี้ยกว่าเยอะเลย
เกิดรังนะครับโอ้โหนี่คุณพ่อรักกันนะครับอยากเห็นความรักกับคุณพ่อคุณลูกอย่างนี้ครับแล้วห้าร้อยไร่นี้ปลูกอะไรบ้างครับ
ครับ เป็นสวนผสมครับ มีทุกอย่างเลยเน้นทุเรียนเงาะมังคุด
มีทุกอย่าง
มะไฟ ลองกอง มีพวก tropical fruit ทั้งหมดอะครับ
อะไรที่ได้ผลผลิตเยอะที่สุดครับ
ผลผลิตเยอะที่สุดนะตอนนี้น่าจะ
คือให้ให้ให้รายได้เยอะสุด
น่าจะเป็นทุเรียนครับ
ทุเรียนครับทุเรียนปลูกกี่ไร่ครับผม
ที่ให้รายได้สูงสุด เอ่อเป็นสวนเกษตรผสมผสานคะเขาครับ ก็คือเข้ามาในสวนเนี่ยจะปลูกไม่ไม่ได้เป็นแบบว่าแปลงหนึ่งเป็นนู่นเป็นนี่
ครับ ครับ
ครับ เป็นปลูกเป็นป่าเลย
มันเป็นเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสานนะครับ อย่างที่เห็นนี่จะมีต้นทุเรียน
เป็นเกษตรอินทรีย์
หันทางซ้ายก็จะเป็นต้นเงาะละ
อ่าให้รับรับโทรศัพท์กันเดี๋ยวผมคุยกันพ่อน้อง
ครับ
ครับ
อันนี้คุณพ่อคุณพ่อไปแล้วลูกรับโทรศัพท์อยู่ครับ
ครับ
อ่าคุณพ่อครับเอ่อที่ต้นที่เราเห็นนี่คือต้นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นต้นทุเรียนเป็นสายพันธุ์ของเราเลย
ทุเรียน สายพันธุ์ของของเราเลยคือเราเราผสมเองเลยเลย
ของที่สวนเลยใช่มันมันมันเกิดจากการเพาะเมล็ด เพาะเมล็ดกบชายน้ำที่อากงเนี่ยเอาเอาลูกมาจากเมืองนนท์แต่ว่าไอตัวกบชายน้ำที่เมืองนนท์ที่ที่เขาเอ่อปลูกกันเนี่ยรูปทรงมันจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวเนื้อจะคนละแบบ
กบชายน้ำอากง ครับ ครับ
อ่าแต่ตัวเนี้ยก็คือ อากงได้ผลนั้นมาเนี่ยสวย ฮะเราจะเห็นว่าลูกกลมบักเลยคราวนี้
เห็นไหมเราเราต่อนทางร้านเหมือนกับว่าก่อสร้างเลยนะ
ใช่ใช่
ต้นนี้สร้างรายได้ให้กี่ล้านแล้วครับเนี่ย
ต้นนี้จะให้ผลผลิตประมาณสามร้อยผลต่อต้น
สามร้อยผลต้นต้นต่อปี
ลูกหนึ่งประมาณหมื่นหนึ่งพัน
ลูกละหมื่นหนึ่งพัน
ใช่ ต้นนี้ก็เอ่อจะสร้างรายได้ต่อปีประมาณสามล้านสามล้านสาม
สามล้านสามนี่ไม่ใช่โกหกนะครับผมมาดูต้นเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลยไหมครับคุณพ่อครับโอ้ดูใกล้ๆเลยครับดูใกล้ๆนี้สามล้านสามเลยครับปีหนึ่ง
ครับ ครับ ใช่ใช่
โอ้โหคนที่ไหนมาซื้อกินในเขาล้านสามนี่เนี่ย
<laughs>
ส่งไปเมืองจีนแล้วไงครับ
เอ่อในเมืองไทยก็มีจองนะครับจองผ่าน
เดี๋ยวนะครับ
ทเวนตี้โฟร์ Shop
โอ้โหนี่นะครับ
ของซีพี
ไม่ให้ไม่ให้มดขึ้นเลยฮะหรืออะไรเนี่ยฮะเนี่ย
อันนี้กันกระรอก
กันกระรอกนะครับต้นนี้สร้างรายได้สามล้านสามต่อปีนะครับเป็นทุเรียนที่สร้างรายได้สามล้านสามนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
คุณพ่อการันตี
การันตี
ด้วยเกียรติยศของเราเราเราทำมาเป็นเจนที่สาม
ต้อง ใช่ ผมเจนสาม
เจนสามน้องซีวิลเจนสี่
เจนสี่ครับ
โอ้โหขึ้นไปดูได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับขึ้นบันไดนี่
ผม ไหนไหนไหน
แต่จะขึ้นยากหน่อยนะครับมืดแล้ว
เดี๋ยวนะครับ ผมจะเสี่ยงนิดนึงให้คุณพ่อขึ้นก่อน
<laughs>
เดี๋ยวขึ้นขึ้นเราเราเราไม่ต้องเอาอะไรมากก็เราทำท่าขึ้นก็พอ
อ๋อได้ได้
ผมอยากจะไปเห็นลูกมันเนี่ย นี่นะครับสร้างรายได้สามล้านสามนะครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับผมก็แปลกใจนะครับ
อ่าเดี๋ยวผมส่งต่อให้
น้อง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องซีวิวถ่ายถ่ายพี่ตอนขึ้นเนี่ย
อ่าครับ
ได้ครับผมนี่นะครับเดี๋ยวน้องซีวิวจะขึ้นคุณพ่อครับ
ครับ
มั่นคงไหมครับ
อันนี้ผมมัดไว้
ผมผม ผมน้ำหนักแปดสิบเองนะครับ
ได้ครับ
แปดสิบได้นะครับ
ได้ครับ
โอ้โหก็ปีนมันมันปีนอะไรเนี่ย โอ้คุณพ่อครับเอาต้นเดียวต้นนี้นะวันนี้เดี๋ยววันหลังผมมาใหม่
นี่
ผมรู้ว่าที่นี่ห้าร้อยไร่นี่มีอะไรดี ตกไปนี่โอ้ย
อันนี้ครับลูก
มันลื่นไหมครับมันลื่นไหมครับ ลื่นไหมครับ น้องถ่ายพี่เลย
เอ่อ พอได้พอได้
โอ้ ว้าเราเห็นลูกแล้วอ่ะน้องน้องซีวิซีวิส่งมา เนี่ยครับเป็นนักข่าวเกษตรก็จะลำบากลำบนนิดนึงนะครับ
ครับ
นี่ครับลูกครับกบชายน้ำลูกแค่นี้เหรอครับ
อ่านี่ยังไม่แก่ครับเนี่ยนี่ลูกเริ่มจะ ใหญ่ขึ้นละ
อ๋อนี่อันอันอันนี้จะเก็บได้เดือนประมาณเดือนไหนครับ
ยัง พฤษภาครับ
พฤษภาผมจะมานะครับผมจะมาดูกบชายน้ำลูกเท่าไหร่นะฮะ
ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะจะมีวาสนาได้กินไหมเนี่ยเหมือนกับทุเรียนนนทบุรีทำไมมันแพงกว่าทุเรียนนนท์ล่ะ
เอ่อพันธุ์นี้จะไม่มีที่ไหนในโลกเลยเป็นสายสายพันธุ์เดียวที่สวนเรา
ที่สวนเรา
ใช่เพราะว่ามันกลายพันธุ์จากการเพาะเมล็ด
ไกลกัน
ก้นเขาเนี่ยจะเป็นเอ่อหลุมลงไปอย่างนี้
อ่ะคุณพ่อคุณพ่อ
เห็นไหมฮะ
เป็นไร คุณเกรียงศักดิ์ชื่อเล่นชื่ออะไรครับผมจะเรียกสั้นๆพี่หมู
หมูครับ ครับ
เรียกพี่หมูดีกว่า
คุณสมบัติพิเศษเขาเนี่ยก็คือเวลาเขาสุก
ครับ
เขาจะไม่เละไม่งอม
ครับ
ไม่ดำกลิ่นไม่เหม็น
กินไม่เหม็น
ใช่
ผมว่าขาก่อยอย่างเดียวก็หล่นอย่างนี้
แก่ แก่จนเอ่อตัวผลเนี่ยแตก
อ่าคุณพ่ออยู่คุณคุณหมูอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้คือคือรุ่นที่สามนี่ นี่ปลูกมากี่ปีแล้วครับต้นนี้
ร้อยกว่าปีแล้วครับ
ต้นทุเรียนต้นนี้ร้อยกว่าปีนะครับสร้างรายได้ปีละสามล้านสาม
ครับ
ขายที่ไหนครับเนี่ยคนกรุงเทพหรือคนที่ไหนมาซื้อกิน
ส่วนใหญ่จะจองกันครับ
อ๋อจองด้วยปีนี้จองกี่ลูกแล้วครับเนี่ย
ใช่ ตอนนี้เกือบหมดแล้วครับเหลืออยู่ประมาณสักแปดสิบลูก
เหลือให้ผมลูกหนึ่งนะครับผมจองผมยอมจ่ายเลยตอนแล้วหมื่นสามแล้วหมื่นแล้ว
หมื่นหนึ่งพันครับ
หมื่นหนึ่งพันนะครับ
อ่าซีวิวมารับออเดอร์คุณลุงแล้ว
เราพอ คุณพี่ก็พอห้ามเรียกคุณลุง
<laughs> ครับ
ซีวิวซีวิวอยู่ไหนครับนี่นะครับนักข่าวเกษตรซีวิวกำลังถ่ายรูปให้นะครับมันจะมืดเลยนะครับแต่ว่าเราเห็นลูกทุเรียนแล้วเนาะ
ครับ
เราให้ดูเป็นขวัญตาผมอุตส่าห์ปีนะครับเนี่ย
<laughs> มีลูกนางพญาลูกนั้นหนึ่งแสนบาทเห็นไหมฮะ
พี่หมูพี่หมูทำนั่งร้านเหมือนอะไรฮะ ทำเหมือนนั่งร้านเนี่ยมันนี่มันเหล็กเลยครับเนี่ย
เหล็กครับเหล็ก
โอ้ไม่ปลอดภัยมันทั้งหมดนี้กี่ลูกครับเนี่ยต้นหนึ่ง
สามสามร้อยผล
สามร้อยผลครับผลละหมื่น
ครับ หนึ่งพัน
หมื่นหนึ่งพันนะครับ
ครับ
ร้อยผลก็หนึ่งเท่าไหร่นะ
ร้อยผลก็ล้านหนึ่งครับ
ร้อยผลก็ล้านหนึ่ง สามร้อยผลสามล้านสามโอ้โหเป็นไปได้ครับผมผมจะต้องมีวาสนามากินครับ
ครับ ครับ
ผมขอกินเปลือกก็ได้ครับหาไม่มีเงินซื้อก็ขอกินเปลือกนะครับอืมนี่ครับต้นนี้ร้อยกว่าปี
ครับ ครับ
แล้วเราเราขยายพันธุ์ไหมครับ
ขยายครับ แต่ว่าห้ามขายห้ามจำหน่ายพันธุ์ เราติดสัญญากับทางกวางโจวอยู่เจ็ดปี
ห้ามจำหน่ายพันธุ์ อ้าวเรามีกวางโจวด้วยเหรอ
ใช่ เราส่งออกผลไม้ไปกวางโจวไป
อันนี้มันแพงกว่ายาวลิ้นจี่นะยาวลิ้นจี่กิโลสองพันห้า
ครับ
ผมเคยไปกินที่เบตง
ครับ
ยาวลิ้นจี่นะซึ่งเป็นกลายพันธุ์ผมว่าแพงที่สุดแล้วมาอยู่ที่ปราจีนนะครับผมว่าทุเรียนที่แพงที่สุดคือตอนนี้ไม่ใช่นนทบุรีนะครับปราจีนบุรีครับนนทบุรีประมูลคือประมูลอ่าสามล้านไอ้แสนสองแสนเนาะ
ครับ ครับ
ประมูลได้ไม่กี่ลูกหรอกแต่ว่าอันนี้ขายจริงนะครับมีคนจองหมดเลยนะครับ
ใช่
สามร้อยสามสิบลูก
สามร้อยลูกครับ
สามร้อยลูกนะครับลูกละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับท่านผู้ชมครับลูกละหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับเป็นบุญวาสนาผมครับอันนี้มันมันจะไม่ร่วงใช่ไหมพายุมันร่วงไหม
ครับ ไม่ไม่ร่วงครับ เดี๋ยวเราจะห่อละ นี่เดี๋ยว
เราจะห่อแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราจะต้องเอาไอ้ถุงพลาสติก เอ่อ ตัวพิเศษอะห่อกันกระลอกกัน
กันกระลอกกันกระสุนกระลอกเจาะลูกหนึ่งเนี่ยหมดไปหมื่นกว่าบาทแล้ว
ใช่ ใช่
ซีวิวรับออเดอร์นะฮะหนึ่งลูกนะครับผม
โอเคครับ
ผมจะใช้เงินเดือนทั้งเดือนนะครับมาซื้อทุเรียนพี่
ครับ
อันนี้ผมก็หนีไปอย่างดีนะครับนี่ครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับนี่ครับอ่าเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กเหมือนมันร้านนั่งร้านที่สร้างโครงสร้างตึกหรืออะไรนี่ครับ
ครับ
ซีวิวขึ้นมาไหมซีวิวจะมาสัมภาษณ์บนซีวิวขึ้นมาเลยนี่นะครับผมผมจะหลีกให้น้องซีวิวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ได้ได้ได้
ผมหาวิธีจับก่อนอันไหนไม้ไผ่ไหนอันไหนเหล็กก็บอกผมได้เลยครับ
เอ่อตรงตรง จับที่เหล็กนะครับ
ผมว่าเหล็กกับไม้ไผ่มันเหมือนเหมือนกันเนี่ยมันมืดแล้วโอ้นั่นเหล็กครับผม
เนี่ย เอ่อ ไม้ไผ่มันจะ
อ่าซีวิวซีวิวขึ้นมาลูก
เตรียมรื้อออกแล้วครับ
ซีวิวขึ้นมาไม่ต้องกลัวซีวิวมายืนอยู่ตรงนี้เลยนี่นะครับผมเนื่องจากวันนี้เรามีภารกิจ สามสี่ งานนะครับตั้งแต่เวโรนาฟาร์มนั้นตั้งแต่บ่ายแล้วครับเราไม่มีเวลาว่างแล้วครับผมขับรถนี่ร้อยสี่สิบร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบแล้วครับวันนี้เพื่อมาให้ทันตรงนี้ตอนแรกผมนึกว่าแต่นาดีกับศรีมหาโพธิ์อยู่ใกล้ๆกันที่ไหนได้ขับนานมาก
ยังมีอีก
<laughs> นี่ ลูกเนี้ยเห็นไหมครับ ใกล้ละ
อ่าลูกนี้ใกล้แล้วลูกนี้เดือนไหนเนี่ย
ก็พฤษภาเหมือนกันครับ
พฤษภาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ต้นต้น
พฤษภา
ลูก
พฤษภา
ผมต้องมาประมาณวันที่เท่าไหร่
ถ้าลูกลูกละแสนเนี่ยอยู่บนนั้นลูก
ฮะมีลูกละแสนด้วยเหรอ
นางพญา ใช่
ปีนไปดูลูกแสนได้ไหม
เอ่ออีกห้าชั้นนะคือ
โอ้โอ้ไม่ไปแล้วครับห้าชั้นนะครับ
จะอันตรายหน่อย
อันตรายนะครับมันยิ่งสูงยิ่งเจ็บนะครับตกมา
อันนั้นก็เรียกลูกนางพญาลูกละหนึ่งแสน
ลูกนางพญาลูกละแสน
ครับ
ท่านผู้ชมครับลูกละแสนนะครับเห็นที่ไหนไหมครับลูกละแสนนี่นะครับนี่นะครับทุเรียนกบกบชายน้ำนะครับมีต้นเดียวต้นนี้ในสวนมีต้นเดียวเหรอครับ
ใช่ มียี่สิบต้นครับ
ยี่สิบต้นต้นนี้ใหญ่สุด
เท่ากันครับ
แล้วก็ทำแบบนี้หมดเลยเหรอ
อ่า ไม่ครับ อันนี้คือต้นที่เราเอาไว้ เอ่อ มาถ่ายทำหรือว่ามาโชว์
อ๋อไว้มาถ่ายทำออกรายการไปกี่รายการแล้วครับเนี่ย
ใช่ครับ ก็มีของคุณมดดำตัว
คุณอดีตที่ผ่านมาไม่เคยลืมนะครับชื่อเชฟกันนะครับสวัสดีค่ะมีมืดแล้วค่ะใช่ครับมืดแล้วครับวันนี้ผมทั้งวันเลยครับน้องซีวิวหล่อไหมครับเนี่ย
แข
เอา
รับสมัครลูกสะใภ้นะครับเจ้าของสวนนะครับต้นเดียวแค่ต้นเดียวนะครับสามล้านสามครับผมคุณพ่อมีลูกสะใภ้ยังครับ
นะครับ
เอ่อ ต้องถามลูกชายครับ
ต้องถามนะครับมีการปิดบังกันด้วยมีการอำกันนิดหนึ่งนะครับผมอันนี้นะครับผม นี่นะครับผมกบชายน้ำประวัติความเป็นมาเป็นไงครับกงเอามาจากไหนใครเป็นคนปลูก
อ่าเล่าเลยครับ
เล่าอะไรเลยซีวิวเล่าเลย
ก็ตั้งแต่สมัยเหล่ากงฮะสมัยนั้นผมเกิดไม่ทันนะครับก็
เหล่ากงนี่คือ
เหล่ากงก็คือพ่อของอากง
พ่อของพ่อพ่อของปู่
พ่อของพ่อของพ่อของพ่อครับ
พ่อของปู่
ใช่ใช่ครับ
พ่อของปู่
อ่าผมผมก็เป็นคนจีนเนี่ยวันนี้ไปไปเชงเม้งยัง
พ่อของปู่ อ่า <laughs> ครับเพิ่งเพิ่งจัดเสร็จนะครับ
เชงเม้งที่ไหนครับผม
ที่บ้านเนี่ยนะครับโควิดครับก็เลยต้องดูแล
อ่าอดีตที่ผ่านมาไม่เคยลืมเขาบอกสวนที่ไหนครับสวนอยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับอำเภอศรีมหาโพธิ์หรือว่าโคกปีบนะครับเมื่อก่อนเขาเรียกโคกปีบเนาะ หรืออันเดียวกันปะ
ไม่ครับ ไม่ครับโคกปีบอีกที่หนึ่ง
อ๋อโคกปีบอยู่ที่หนึ่งอ่าศรีมหาโพธิ์นะครับศรีมหาโพธิ์ที่เป็นอ่าอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
เออเนี่ยที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมอะครับอ่าตรงนี้ครับปราจีนบุรีครับปักหมุดมาเดี๋ยวผมปักหมุดให้นะครับ อ่าซีวิวเล่าต่ออากงอากงอาเหล่ากง
ก็สมัยก่อนใช่ไหมก็น่าจะประมาณร้อยกว่าปีที่แล้วฮะการพัฒนาสายพันธุ์นะครับเขาจะไม่มีการเสียบยอดไม่มีการอ่าตอนกิ่งกันเหมือนปัจจุบันทำให้การเอาพันธุ์เราเนี่ยที่นนทบุรีเนี่ยนับได้ว่าเป็นทุเรียนที่ดีที่สุดของประเทศในสมัยนั้นใช่ไหม
ครับ ครับ
เหล่ากงก็เลยจากคุณพ่อเล่าให้ฟังว่าเหล่ากงนั่งเรือเมแดงฮะ
นี่คุณพ่อเล่าให้ลูกฟัง
นั่งเรือเมแดงจากที่นนทบุรีฮะไปเอาพันธุ์ตัวกบชายน้ำนะครับกบชายน้ำนนท์มาปลูกที่ปราจีนบุรี
โอ้โหนี่สมัยร้อยกว่าปีมาแล้วใช่ไหม
ก็คือที่ตำแหน่งที่สวนเราใช่ครับ
ปีรัชกาลที่เท่าไหร่นะรัชกาลที่
โอ้
ที่
เกือบหกอะครับ
น่าจะ
ที่หกนะครับรัชกาลที่หกนะครับผมเกิดไม่ทันนะครับ
ครับ ครับ คือตอนนั้นเนี่ยอากงเขาชอบทุเรียน แล้วเขาก็เอามาปลูกทุกพันธุ์เลยไม่ว่าอย่างถ้าเรามาช่วงกลางวันเนี่ยจะจะมีพันธุ์กบตะแพที่เวลาสุกแล้วเนี่ยเนื้อจะเป็นน้ำเอาหลอดดูดได้เลย
อ๋อครับครับ
อันนั้นก็เป็นพันธุ์แปลกๆแต่กบชายน้ำเนี่ย
ครับ
ตอนสมัยนั้นเนี่ยอากงเขาเอาไอ้ตัวขนน่ะ
ครับ
ที่มันประหลาดคือกบชายน้ำในนนทบุรีลูกอื่นๆเนี่ยมันจะทรงไม่เหมือน พันธุ์ไอ้ลูกที่อากงเอามาเนาะ
กบชายน้ำผมก็เพิ่งเคยได้ยินน่ะผมเห็นแล้วหมอนทอง
ใช่ ใช่ ใช่แต่คราวนี้
โอซีมูลซังคิง
<laughs> คราวนี้พอพอแกเอามาเป็นลูกเนี่ยแกชอบแกบอกว่าอร่อยลูกนี้แล้วก็เลยเอาเม็ดเนี่ยมาปลูกทั้งทั้งผลเลยอ่ะ
ครับ
แล้วก็เกิดขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยได้ยี่สิบต้น
นี่ปลูกเมล็ด ยี่สิบต้นในสวนนี่มียี่สิบต้น
มันมันกลายพันธุ์ถ้าพันธุ์นี้นะครับแล้วก็รุ่นที่โตขนาดเนี้ย
ครับครับ ครับ
แต่ถ้าพันธุ์อื่นยังมีอีกเยอะแยะเลย
โอ้โหมีเยอะแยะห้าร้อยกว่าไร่นะครับ
ใช่ ใช่
คือมหาเศรษฐีเกษตรทำเกษตรก็รวยได้ใช่ไหมครับทำ
ครับ ก็เราเราพยายามที่จะเอาคุณสมบัติพิเศษเขาเนี่ยอย่างตัวเนี้ย
คุณพ่อพูดไปเลยคุณพ่อพูดไป
เวลาเขา เขาสุก สุกเขาจะไม่เน่านะ
พูดไปผมจะถ่ายแต่ลูกครับเอาพูดพ่อพ่อพูดไปเลยพูดพ่อพูดไปเลย
เออครับ สุกเขาก็จะไม่เน่าที่ที่เราเห็นเนี่ยคือเปลือกแตกจนกระทั่งเอ่อ เนื้อโชว์ออกมาแล้วเนี่ยเนื้อเขายังเป็นสีทอง
ลูกมันโตสุดแค่นี้เหรอครับ
ไม่ครับใหญ่กว่านี้อีกประมาณ
ใหญ่กว่านี้อีก
เอ่อใหญ่สุดเนี่ยประมาณสองโลครึ่ง
สองโลครึ่ง
ใช่แต่
ลูกละหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
จองหนึ่งลูกนะครับ ผมจะเอาไปบูชา
พันธุ์นี้ไม่เหม็นด้วยนะครับเว
ไม่เหม็น
เวลาเราสุกแล้วเนี่ยไปเก็บไว้ในห้องนอนเนี่ยกลิ่นเหมือนดอกไม้ป่า
อ่าน้องซีวิวน้องซีวิวเข้าไปเอามีคนชมว่าซีวิวหล่อนะหล่อค่าหล่อค่าโอ้โหตายแล้วคนถ่ายไม่ชมเลยชมแต่คน
ครับ อ๋อขอบคุณครับ <laughs>
เป็นพิธีกรนะครับคนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูคนถ่ายนะครับคนถ่ายปีนอย่างนี้เดี๋ยวแป๊บนึงเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับผมกลับกล้องนิดนึง ลองซีวิวถ่ายถ่ายถ่ายพี่ไปด้วย
อ่าเดี๋ยวผมเปิดแฟลช
เดี๋ยวนะครับ <laughs> รู้สึกว่า เครื่องมันจะร้อนนะครับไม่ไม่มาเลยครับไม่มาเลย
เออ
อ่าต้องถ่ายซีวิวรู้สึก
อ่า อ่าอ่าอ่าครับเดี๋ยวผม
อ่า ให้น้องซีวิวถ่าย
อ่าเดี๋ยวผมสลับก่อน
ถ่ายผมนะครับเนี่ยซีวิวเป็นพิธีกรนะครับนี่นะครับ ผมก็ปีนอย่างเงี้ยครับนี่เนี่ยครับท่านผู้ชมครับเป็นเป็นไม้ใช่ไหม
อันนี้ไม้ครับห้ามปีน
เอาไม้ละห้ามห้ามเลยเลยครับ
เราจะรื้อออกละไม้
อันนี้เป็นเหล็กนะครับผมผมหนีเป็นนั่นเลยครับยังไงก็ไม่ตก
ใช่ครับ ถ้าโหนต้องมาโหนเหล็กนี่ครับ
ซีวิวหน้ามืดนะซีวิวเออผมผมรู้ว่าถ่ายแล้วโดนแฟลชหน้ามืดเนาะ
ครับ
อ๋อ
เออผมรู้โดนสายนี่แหละ อ่านี่นะครับเอาซีวิวอ่าอากงของคุณพ่อหมูคืออาเหล่ากงของซีวิวอ่าใช่ไหม
ครับใช่ใช่ครับใช่ครับผม
เออโอเคอากงอันนี้อาเหล่ากง
ใช่
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับครับครับเอาว่าไงแล้วมาถึงอากงเป็นไงคุณพ่อของคุณพี่หมู
ใช่
มามามาตอนนั้นตั้งแต่รัชกาลที่หกใช่ไหมประมาณร้อยกว่าปีเนาะ
ครับปลายรัชกาลที่ห้าแล้ว
แล้วมาปลูก ปลายรัชกาลที่ห้าต้นรัชกาลที่หกนะครับโอ้เกิดไม่ทันจริงผม
ครับ <laughs> ผมยังไม่ได้เกิดเลย
เฮ้ย <laughs> พี่หมูก็ยังไม่เกิดนะตอนนี้พี่หมูเท่าไหร่ครับโทษโทษนะฮะ
<laughs> ใช่ ห้าสิบกว่าแล้วห้าสาม
โอ้พี่หมูห้าสิบสามโอ้ยังดูหล่อเราเป็นอุปนายกโอ้กินทุเรียนนะทำไมจะมี
ก็กินทุเรียนนี่แหละครับ <laughs> มีมีสาร เอส โอ ดี สูงทุเรียน
เจอแล้วครับผม
ใช่
พันนี้เหรอครับ
ใช่
ทำให้ไม่แก่ใช่ไหมครับ
ทำให้เขาไม่ไม่เน่าไม่เสียนะฮะ
ไม่เน่าไม่เสียนะครับลูกแค่นี้นะครับลูกนี้นะครับลูกละหมื่นหนึ่งพันนะครับต้นนี้ย้ำอีกครั้งนะครับต้นนี้ทำรายได้
ไม่บูด
ปีละสามล้านสาม
สามล้านสามแสน
สามล้านสามแสนนะครับพังไม่ผิดเลยครับสามล้านสามแสนต่อปีนะครับสามร้อยลูกลูกละหมื่นหนึ่งพันนะครับและไม่ได้มีต้นเดียวนะครับ มีกี่ต้นนะ
ยี่สิบต้นครับ
ยี่สิบต้นครับแล้วคูณไปรายได้ภาษีก็มาเองก็เออน้องซิวิวเป็นไงครับภูมิใจไหมครับคุณพ่อเราเรารักษารุ่นที่รุ่นที่สามนี่รุ่นมีมีลูกคุณมี มีพี่น้องกี่คน
อ่าสามคนครับ
ผู้ชายหมดเลยเหรอ
ก็ ผู้ชายผู้หญิงผู้ชายครับ Civil Engineer ฮะ
ซีวิวนี่คนโตเหรอ
อ่าครับ
เอนจี้
เอนจี้น้องสาวครับ
เอนจี้น้องสาวแล้วก็
คนกลาง แล้วก็น้องเนียคนเล็กตอนนี้
จบ ซีวิวจบที่ไหนครับเนี่ย
ผมจบวิศวะอุตสาหการครับ
จากจากมอเลยครับ
อ่าพระจอมเกล้าธนบุรีครับก็จบตามคุณพ่อมาเลย <laughs> ใช่ครับ
พระจอมเกล้า บางมด
ใช่
ครับ
เขาเรียกสั้นๆคือบางมด
ใช่
ครับ
พระจอมเกล้าลาดกระบังก็มจรนะฮะพระนครเหนือเขาเรียกอะไรพระนครเหนือก็พระนครเหนือนะ
ใช่ ครับ
ฮะ
ก็มันสาขาเดียวกันนะ
ครับ
ผมอยู่ลาดกระบังนะครับมจรผมจะคุ้นเคยกับมจรมาก
น้องชายผมก็เรียนเทคโนโลยีอ่าเกษตรอัจฉริยะอยู่ที่ลาดกระบังครับตอนนี้
เอ้ยไม่ใช่มจร อ๋อลาดกระบังอยู่ใกล้บ้านผมครับบ้านผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ
ครับ
เออ
อ๋อนี่ครับนี่ผมก็ต้องวิ่งกลับบ้านสุวรรณภูมิตอนนี้ผมอยู่ศรีมหาโพธิ์นะครับ
ครับ อืม
เดี๋ยวผมจะมีนัดประมาณสักสองสามทุ่มที่ที่ลาดกระบังนะครับ
อ๋อ
ชีวิตคนเราไงตื่นแต่เช้านะครับ นี่นะครับ คุณพ่อครับ
ครับ
มีมีมียังไงถึงรักษาสวนนี้ได้โดยไม่ขายต่อเนี่ยคุณพ่อคุณพ่อหมูนี่มีพี่น้องกี่คนก่อนเอา
สามคนครับ
เขาก็แบ่งให้ให้เลยหรือเป็นกงสีตรงนี้
ไม่ครับก็ยังเป็นเหมือนกับว่ารักษาไว้เป็นมรดกตั้งแต่รุ่นตั้งแต่รุ่น
มรดกคือพี่น้องสามคนนี้ก็
รุ่นอากงเลย
มีมีส่วนได้เสียตรงนี้
ครับ
แล้วแต่ต่างคนบริหารคุณพ่อบริหารด้านอะไรฮะเนี่ย
ผมก็จะเป็นหัวหลักครับ
อ๋อเป็นคุณโตแล้วไง
ใช่ครับ
อ๋อเป็นหัวหลักแล้วก็น้องๆก็เป็นผู้หญิงผู้ชาย
น้องๆก็ส่วนใหญ่ก็คือ เอ่ออาศัยมาเที่ยวมา
อ๋อมาเที่ยวน้องอยู่ที่นี่ไหม
ใช่ น้องสาวคนเล็กเนี่ยก็ไปเรียนอยู่ที่อเมริกา
โอ้โหเป็นคนอเมริกาซะแล้ว
ครับแล้วก็เพิ่งจะกลับมาไทยไม่นานนี้หลังจากพ่อเสียตอนช่วงคุณพ่อจะเสีย
อ๋อ อะอากงเสียมาอะไรเนี่ย
เอ่อคุณพ่อผมเสียไปได้สักสองปีกว่าแล้วครับ
คุณพ่อนี่คืออากงคนนี้
อ่า
ใช่ครับ
งงง
ครับ
สองปีกว่าแล้วคุณพ่อเป็นดูแลก็สืบต่อกันมาใช่ไหม
ใช่ครับใช่
รักษามรดกไว้สี่รุ่นแล้วครับนี่รุ่นรุ่นที่สามนะครับ
ครับ
อันนี้รุ่นที่สี่นะครับ
ครับ
แล้ว ซีวิลจะรักษาต่อไปถึงรุ่นที่เจ็ดที่แปดไหม
โอ้เป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วฮะมัน
เป็นหน้าที่ของเรานะครับ
คือผมจบอุตสาหการมาแต่ว่าพอมาลองทำสวนจริงๆสักสองปีนี่รู้สึกได้เลยว่าแบบอยู่กับธรรมชาติแล้ว
เราไม่ใช้วิชาเลยอยู่กับเป็นเกษตรกรทำไมไม่เรียนสาขาเกษตรอ่ะ
<laughs> ก็เรียกว่าต้อง adapt ครับ
adapt
ครับ adapt
adapt คือ
adapt ก็คือปรับ
ดัดแปลง adapt adopt adapt adopt ต่างแต่งกันไง
ครับ
adapt adopt
อ่าใช่ครับ
จริงๆซีวิลเนี่ยเขาตั้งใจเรียนวิศวะอุตสาหการมาบริหารโรงงานผม
ครับ
ซึ่งเป็นโรงงานแปรรูปผลไม้อยู่ในสวนเราเลย
อ๋อเป็นรูปผลไม้อยู่ด้วย อยู่ในสวนแล้วผมผมว่า
ใช่เป็นโรง
เข้าไปในป่าแต่ว่ามีมีบ้านอยู่ในป่าด้วยนะ
ใช่ใช่คราวนี้มันมืดไปแล้ว
บริเวณของเรา ใช้ใช้คนงานกี่คนครับเนี่ยทั้งสวนเนี่ย
คนงานก็จะช่วงฤดูผลไม้อะไรเนี่ยจะเยอะหน่อยแต่ถ้าเป็นฤดูนอกฤดูผลไม้เนี่ยก็จะเป็นชาวบ้านกับ
จะเยอะหน่อยนะ
กับตามหมู่บ้านอะไรไป
ครับ
ครับ
ช่วงผลไม้ออกผมขออนุญาตมาถ่ายทำได้ไหมฮะ
ได้ครับยินดีครับ
ไม่ไม่ไม่ห่วงนะ
มากินกินเงาะ ที่อร่อยที่สุดก็คือ
กินทุเรียนได้ไหมฮะกินทุเรียน
ผลผลเขียวๆเนี่ยก็หวานแล้วนะเงาะที่นี่เพราะว่าน้ำที่เนี่ยเป็นน้ำอโลคยา
โอเคครับ อ๋อเป็นน้ำเป็นน้ำดีด้วย
เป็นน้ำจากแหล่งแหล่งเอ่อเดียวกันกับทางสระมรกต
สระมรกต
สระมรกตที่มันเป็นที่ท่องเที่ยวเนาะ
ใช่ครับ
สีมโหสถครับ
ที่เป็นรอยพระบาทคู่รอยพระบาทคู่
เออศรีมโหสถ เป็นเมืองประวัติศาสตร์เลยนะ
ใช่ที่
เล่าประวัติศาสตร์ศรีมโหสถคร่าวๆหน่อย
ก็ ประวัติศาสตร์ศรีมโหสถเนี่ยเป็นแหล่งอารยธรรมทวารวดีเก่านะครับ
อืม
เราไปที่ตรงสระมรกตนี่เราจะเห็นเมืองเก่าๆนะแล้วก็ร่องรอยทางประวัติศาสตร์เยอะแยะเลยที่ผมพูดถึงแหล่งน้ำเนี่ยก็เราจะเห็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงหน้ารอยพระบาทคู่
นี่ อ่าคุณพ่อพูดไปครับคุณพ่อพูดไปครับคุณพ่อพูดไปเลยครับเดี๋ยวผมจะ
ครับ ตรง ตรงนั้นเนี่ยเรา
insert insert ทุเรียนครับ
<laughs> ตรงนั้นเราก็จะเห็นว่าไอ้ตัว
อ่าคุณพ่อพูดไป
แหล่งน้ำนั้นนะไม่เคยแห้งเลยเหมือนกับรอยพระบาททั่วๆไปที่เราเห็นกันนะแต่ที่นี่เนี่ยจะประหลาดกว่าตรงที่ว่า
ครับ
น้ำเนี่ยเขา เป็นอุโมงค์ขุดลงไปใต้ดิน
อืม
ลึกลึกพอสมควรเลยแล้วก็ทะลุอุโมงค์ใต้ดินเนี่ยไป ไปโผล่ที่สระมรกต
โอ
เป็นระยะทางไก้ลไกลเลยนะ
นี่คือประวัติศาสตร์
ใช่แล้วก็คราวนี้พอเรามองที่พื้นที่ที่สระมรกตตรงเนี้ย เอ่อแล้วก็ทิศทางตามแผนผังเมืองทวารวดีเก่าเนี่ย
ครับ
ระยะทางกับทิศที่มาตกลงที่ เอ่อแหล่งน้ำโลคยาเนี่ยตกที่สวนเราพอดี
ครับ ครับผม
เลยทำให้ตัว
โออโลคยาปรมาราภา
ใช่ใช่
การไม่มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐ
ใช่ก็เลยทำให้น้ำที่เราใช้เนี่ยเปรียบเสมือนเราเอาน้ำน้ำทิพย์มาลดต้นไม้เลยเนี่ย
ผม มีหน้าที่นี้จะเป็นโรงพยาบาลอภัยภูเบศรเนาะที่รักษาคนนะปราจีนบุรีนะผมรู้จักนักประวัติศาสตร์คนหนึ่งอะอาจารย์สุจิตวงศ์เทศเป็นคนศรีมโหสถนี่แหละ
ครับใช่ใช่ ใช่ ครับ
แล้วก็แกอยู่ศิลปวัฒนธรรมผมอยู่ในเครือมติชนก็เคยนั่งเสวนากันบ่อยประวัติศาสตร์ผมถกกับแกบ่อยเหมือนกันครับ
ครับ ครับ
อาจารย์สุจิตวงศ์เทศนะครับสองกุมารสยามนะครับ
อ๋อ ครับ
มีคุณขันชัยบุญปานกับคุณสุจิตวงศ์เทศนะครับจบศิลปากรนะครับโบราณคดีครับผมแต่รุ่นไหนไม่รู้ผมบอกว่ารุ่นนานมากเลยครับ
ครับ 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 อ๋อ อย่างนั้นท่านคงจะรู้จักพื้นที่ประวัติศาสตร์ตรงธรวดีนี้ได้ดีเลย
รู้ครับผมผมท่านผมฟังจากท่านแล้วผมเป็นนักฟังที่ดีครับผมท่านสุจิตวงศ์เทศนะครับท่านเป็นคนที่นี่แหละครับศรีมโหสถดีครับ
ครับ ครับ ครับ
เอ่อแกบอกว่าผมผมเป็นคนที่ไหนผมเป็นคนโคราชแกบอกผมมาจากเขมร
อ๋อ
<laughs> อันนี้ครับ
<laughs>
อันนี้นะครับดูนะครับดูนะครับเอาคุณพ่อสรุปหน่อยครับสรุปว่า
ครับ
สวนที่นี้ห้าร้อยไร่เนาะ
ครับ
รายได้ปีหนึ่งไม่ต้องถามนะครับแค่ต้นเดียวก็สามล้านสามนะครับแต่ค่าดูแลเยอะไหม
ครับ คือเราเราไม่ได้เน้นเรื่องของธุรกิจเป็นหลักเนี่ยแต่ว่าเราเน้นเรื่องของธรรมชาติความสดใสความสมบูรณ์ของธรรมชาตินี่ถ้าเรามาตอนกลางวันเนี่ยเราจะเห็นหลายพื้นที่เดินเข้ามาเนี่ยจะเห็นรั้ว
ดูแลยากไหม ครับ มีชีวิตชีวา ใช่ดูครับ ครับ ผมจะมากลางวันครับนี่นี่นี่เดี๋ยวดูรองเท้าคุณพ่อนี่อยู่สูงนะครับอยู่สูงประมาณเจ็ดเมตร
พึ่ง <laughs> เราจะเห็นรั้วไผ่นะครับรอบสวนเราเนี่ยมี
ครับ ผมจะมาอีกครับ
มีไผ่ประมาณสองล้านกว่าต้น
ฮะ
ครับ
อันนี้คือแบมบูซิตี้
ใช่แล้วก็รอบสวนเราเนี่ยจะขุดเป็นคูเหมือนคูเมืองโบราณเป็นศิลาแลงลงไป
อ้าวเหรอ โอ้ฟังศิลาแรงด้วย
ครับ ใช่คือเรามาตอนกลางวันเราจะเห็นเอ่อความสดชื่นแล้วก็บรรยากาศทั้งหมดนะ
ครับ
เดินเข้ามาเห็นต้นบาบับ
บาบับคืออะไรครับ
มะฮอกกานีใหญ่สุด
มฮอกกานีที่ทำกีตาร์
ใช่ต้นใหญ่สุดก็อยู่ที่สวนเราบาบับ
อ๋อ โหบาบับเป็นยังไงเนาะ
ที่เป็นไม้แอฟริกา
อ๋อ
เนี่ย
โอ้ไม้แปลกๆเนาะ
เอ่อเขาเขาเรียกว่าต้นไม้แห่งชีวิต
ผมสัญญานะครับวันกลางวันผมจะมาใหม่นะครับที่ตอนนี้อาจจะไม่ไม่เห็นนะครับเห็นสวนนะเห็นต้นทุเรียนก็แล้วกันให้ดูลูกทุเรียนอีกครั้งนะครับเอาน้องซีวิวอ่าสมมุติว่าเพื่อนๆที่ดูรายการอยากจะมาเที่ยวเนี่ยห่วงไหมเก็บ
ใช่
อ๋อไม่ครับยินดีฮะ
ค่าดูไหม หรือหรือว่าพากินทุเรียนฟรีเด้อ
ทุกครั้งที่ลูกค้ามาผมยิ้มตลอดครับ <laughs>
ยิ้มตลอดแล้วโอ้โหเคมีจิตใจเป็นแบ่งปันด้วยนะครับ
ครับ
ที่นี่คือ
อยากเข้ามาเยี่ยมชม
ห้าร้อยไร่เนี่ยไม่ทำสวนทำกำแพงไหมไม่มีมีรั้วไหม
เป็นเขาเรียกว่า barrier ธรรมชาติครับก็อย่าง
บริเวณธรรมชาติ
เป็นไผ่อะครับ
เช่น ฮะ
แสดงว่าเราแบ่งปันเนาะ
ครับ
ไม่มีขโมย
ก็ไม่มีฮะ
เข้ายากหน่อย
ไม่มีเข้ายากหน่อยนะครับเข้ายากหน่อยมีมียามไหมในสวน
ครับ แล้วก็เรามีพื้นที่โซนที่เป็นสำหรับสัตว์ป่า
ฮะ
แบ่งไว้ให้เขาประมาณ
มีเสือไหม
สามสิบห้าไร่นะให้เขาอยู่เลยไม่มีครับมีพวกงูพวก
<laughs> มีเสือไหม ฮะมีงูจงอาง
เอ่อกระรอกไก่ป่าแต่อยู่ในเขตของเขา
จงอางมีไหมครับ
เออไม่เคยเห็นนะฮะแต่ว่าในป่านั้นนะก็คือพื้นที่ที่เขาอยู่
อ่า อ๋อเราแบ่งคือ
จะ จะเป็นบ้านเขาไม่ให้เขามาเข้าสวนเรา
คุณพ่อทำอินทรีย์ไหมตอนนี้
ใช่ครับ
ทำเป็นอินทรีย์นะ
ใช่แล้วเป็น
ได้ได้เราได้แบบไอโฟมยังไอโฟมยัง
สวน สวนเกษตรอินทรีย์ดีเด่นระดับประเทศ
หลายประเทศและไอโฟมไหมไอโฟมได้ปะ
ใช่ เป็นออร์แกนิกอียูครับ
ออร์แกนิกอียู
ออร์แกนิก อี ยู นะคือส่งขายยุโรปได้
ใช่ ใช่
ทั้งอเมริกาล่ะ
อเมริกายังไม่ค่อยได้ส่งครับ
อ๋อเราคงสายอียู
ส่วนใหญ่เน้นลูกค้าทาง
อี ยูคือยุโรป
เยอรมัน
อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมัน
เยอรมันโอ้แค่นี้ก็พอแล้วครับ เขาชอบทุเรียนเราไหม
โอ้ถ้าฝรั่งนี่ถ้าได้ลองอันนี้นะฮะจะบอกได้เลยว่าไม่มีกลิ่นแล้วกลิ่นเขาหอมเหมือนดอกไม้ป่าอันนี้อยากให้ลองจริงๆ
Durian Thailand delicious
ครับ yes
โอเค โอเค
<laughs> ครับ
โอเคเอาส่งเสียงภาษาอังกฤษนะครับ
yes อ่า
อ่าเอาเชิญชวนเชิญชวน
โอเค uh, uh,
Welcome to
welcome to Thailand and we would you uh, we would like you to try this durian.
ทุเรียน
It's called กบชายน้ำ
อือฮึ
กบชายน้ำ
Yeah.
อ่า very good
Uh, good
number one of Thailand
Very exclusive
good smell, taste good.
very exclusive no smell หมายถึง
durian
no ไม่มีกลิ่นเลยเหรอ
อ่า good smell.
มีมีครับ มีจริง
good smell good smell นะกลิ่นมันดี
Good smell yeah
กลิ่น
Uh, like a white flower.
Like way forward นะโอเคเอา how much
Uh, this is for uh, only one thousand uh ten
eleven thousand.
eleven thousand.
Seven delicious very good
Yeah. <laughs>
Yes, the best of durian.
when come to when come to Thailand uh uh
Please come to visit us
visit uh, visit visit us visit us uh uh
at สวนจิตนิยมปราจีนบุรี
สวนจิตนิยมปราจีนบุรี district เอ้ย provide
Yes.
อ่าศรีมหาโพธิ์ district
Yeah.
โอเค
Yeah.
I would like I see <laughs> ผมจะต้องมานะครับ ผมจะต้องมานะครับว่าเพราะว่าน้องก็เชิญชวนชาวยุโรปนะอ่าอะไรนะ อี ยู นะ E U E U
เป็นออร์แกนิกอี ยู ครับ ออร์แกนิก อี ยู
Organic E U นะครับ เราก็ต้องพูดภาษาอังกฤษเชิญชวนนะครับว่า Welcome to Thailand นะครับอ่าอ่า taste อ่าทุเรียนอ่า come from อ่าปราจีนบุรี province นะครับผมอ่าศรีมหาโพธิ์ district นะครับอ่า durian number one of Thailand ยืนยันนะครับคุณพ่อ
Yeah, sure.
Yes คุณพ่อชัวร์ชัวร์
Welcome.
ชัวร์ชัวร์ welcome นะครับ เชิญชวนอีกทีนะครับ เบอร์โทรเบอร์โทรได้ไหม
เอ่อ
เบอร์โทรคุณพ่อเป็นภาษาไทยเอาลูกๆ
เบอร์โทรลูกดีกว่าครับ
อ่าเป็นเบอร์ผมนะครับ
ดีกว่านะครับ
ถ้าสนใจติดต่อนะครับอ่าผมชื่อซื้ออยู่นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า ห้า ห้า หก สาม ห้า นะครับ สามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อีกทีอีกทีครับ อีกที
ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า ห้า ห้า หก สาม ห้า ครับ
เพจเฟซเพจเฟซบุ๊กมีไหม
อ่า เฟซบุ๊กชื่อสวนจิตนิยมนะครับ ก็เป็นภาษาไทยครับ ตรงตัว จออิตอเต่ารอเรือการัน แล้วก็นิยมครับ
พี่พี่ว่าจะมีสาวๆโทรมาจีบมากกว่ามั้ง
อ๋อเรียนเ
<laughs>
อ่า
รียนเชิญนะครับ จะเป็นลูกค้า
เรียนเชิญนะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับแค่นี้ผมผมก็เดี๋ยวนะครับ นี่มีมดนะครับมดเริ่มกัดแล้วนะครับนี่นี่มีมดมีมดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเหล็กที่เรายืนอยู่นะครับ ห่างจากข้างล่างนะครับเจ็ดโอ้ยเจ็ดเจ็ดเมตรเจ็ด
โอ้
นี่เพิ่งชั้นเดียวนะ
เมตรนะครับ ชั้นเดียวนะครับ ชั้นเดียวผมก็ขาสั่นเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาใหม่นะช่วงที่ที่ว่ามัน
ได้ครับ
มันกลางวันนะนะจะได้เห็นอะไรเยอะ
แล้วถ้าถ้าอยากเห็นสวรรค์ สวรรค์ของเอ่อผลไม้ในป่ามะไฟเนี่ยก็กลางกลางเมษามาดูได้นะครับ
อ่ะ กลางกลางเมษาสิบห้าเหรอ
ใช่คือ คือเข้าไปในป่ามะไฟเนี่ยเหมือนกับเราขึ้นไปมองดวงดาวสวรรค์
อยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเมษา
ถ้ากลางวันเนี่ยผมพาเดินไปอีกนิดนึงก็ถึง
กลางเมษาผมจะมาดูมะไฟ
ใช่ครับ
พฤษภาผมจะมาดูทุเรียนแล้วมิถุนาล่ะ
มิถุนาก็ยังมีอยู่ครับ
ยังมีทุเรียนแล้วกรกฎา
ยังมีมังคุดมีเงาะอยู่
โอ้โหมีทุเรียนหลากหลายนะ
ใช่ครับ
ปราจีนบุรีเนี่ยปลูกปลูกผลไม้ได้เหมือนจันทบุรีตราดเลยเนาะ
ใช่ ใช่
โอ้นี่ครับ อ่าน้องซิวิลทิ้งท้ายเลยหน่อย
ครับก็ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่อยากลิ้มลองนะครับ ความเขาเรียกว่าสโลแกนของสวนเราก็คือ taste the nature inside คืออยากให้ลองธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ภายในลูกทุกลูกที่เราผลิตให้นะฮะไม่มียาฆ่าแมลงไร้สารเคมี
เทสเจ
แล้วก็มาจากอินทรีย์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยความใส่ใจของพวกเราชาวสวนจิตนิยมทุกคน อยากฝากให้ทุกคนเรียนเชิญนะครับ มาเยี่ยมชมที่สวน ไม่มีค่าบริการไม่มีค่าเข้าเยี่ยมชม มาลองชิมฟรีนะครับ
มีแต่มาชิมฟรีครับ
ครับ เรียนเชิญ
Translation English
ครับ อ่า พูดอะไรไปเมื่อกี้ยาวมากเลย
เอา Welcome to Thailand.
อ่าพูดว่า
Taste ทุเรียน delicious.
we would like you to try to taste the nature from uh, nature from our food that's high inside the food. Each food have each each food have individual taste that we would like you to try.
สุดท้ายโอเค I see I see thank you thank you สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
goodbye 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 ผมผมไหว้ไปได้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูเอาเอาส่องส่องส่องพิธีกรได้เลย
ผมก็ว่ายไม่ได้
เออ
พิธีกรกล้อง bye bye นะครับนี่เลยครับ ผมอยู่อย่างนี้นะครับโอ้มันหน้ามืดเนาะ
ระวังนะครับ
เวลาเวลาเรามองไม่เห็นกล้องเลยเนี่ยมีหน้าไม่มองไม่เห็นหน้าผมเลยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พลเกษตรก้าวไกลนะครับสวัสดีครับพี่พลเกษตรก้าวไกลนะครับ
ครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากแล้วจะลงยังไงเนี่ยขอไว้ได้
ครับ
bye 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 แล้วมีความสุข
เดี๋ยวถือให้ก่อนครับแล้ว